สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณเนสครับ
ครับ สวัสดีครับคุณวี่แรก
คุณเนสเป็นเจ้าของคาเฟ่นกครับชื่อว่า Happy Birthday
ใช่เลยครับ
อยู่เอกมัยซอยหกอยู่ใกล้บ้านผมเลยทีเดียวนะฮะแต่จริงๆอยากแนะนำจริงๆคุณเนสผมอยากรู้ว่าปกติเขาจะมีคาเฟ่หมาคาเฟ่แมวทำไมคุณทำคาเฟ่นก
ไกลมาก อ่าผมอ่ะไปเห็นคาเฟ่นกที่ญี่ปุ่น
ครับ
แล้วแบบเออนกมันก็มันสามารถเล่นกับคนได้แล้วเราอ่ะชอบนกอยู่แล้วเราอะเลี้ยงนกอยู่แล้ว
ครับ
แล้วผมก็เลยบอกว่าเออเราอยากเปิดคาเฟ่อ่ะจุดเริ่มต้นของผมจริงๆแล้วผมมีคาเฟ่กระต่ายมาก่อน
อ๋อคุณมีคาเฟ่กระต่ายมาก่อน
ใช่ครับก็ยังเปิดอยู่นะครับคาเฟ่
ยังมีอยู่คาเฟ่กระต่ายของคุณชื่อว่า
ยังมีอยู่ เอ่อแลบบิโตคาเฟ่ครับ
ลาบิโตอยู่ตรงไหนอะ
สุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งครับ
อ๋อสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งตรงนั้นก็คือดื่มกาแฟกินเค้ก
ใช่ กินข้าวตรงนั้นมีอาหารเลยครับ
มีอาหารเลยแล้วก็เล่นกับกระต่าย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แต่ที่นี่เอกมัยครับพอเข้าใกล้ทองหล่อต้องไฮโซขึ้นต้องเล่นกับนกเป็นนกปากขอนะฮะใครมาแถวนี้รู้สึกว่าเอกมัยทองหล่อรถติดเหลือเกินเลี้ยวเข้ามาในเอกมัยซอยหก
ที่นี่ ใช่ครับ แวะพักได้ครับ
แวะมานั่งดื่มกาแฟรอให้รถมันหายติดก่อนได้เลยจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นที่คุณบอกว่าอยากจะมีคาเฟ่นก
ครับ
เพราะอะไร
เราอ่ะเลี้ยงนกแล้วเราอ่ะปล่อยบินในคาเฟ่กระต่าย คือผมอ่ะฝึก train นกที่นั่นอ่ะ
เห็นนกก่อนแล้ว
สามปีให้เล่นกับคนลูกคนได้ให้เล่นกับลูกค้าได้ให้เล่นกับคนแปลกหน้าได้หมด
อ่า อ๋อหมายความว่ามันไม่กัดไม่อะไรแล้วเป็นการเทรนของคุณ
ถูกต้องครับใช่ครับ ถูกต้องครับเพราะนกส่วนใหญ่ที่เลี้ยงกันนะครับยังไงก็กัด
อืม
คนแปลกหน้ายิ่งกัดกระโดดใส่ตีเลยครับ
เออเออทำไมนกที่ผมให้เนสซี่ไปจักกี้อะนะ
ครับ
มันกัดแหลกลานเลยอะ
นั่นแหละฮะนั่นแหละครับมันเป็นปัญหาผมเลยให้เล่นตั้งแต่เด็ก
ครับ แต่แต่ของคุณไม่ไม่กัด
ไม่กัดไม่เหลือครับ <laughs> กัดแมสเรียบร้อย
ของรถของคุณไม่กัดจริงๆไม่กัดคนนะแต่กัดแมสนะ
ใช่กัดแมสครับครับ
ฝึกยังไงให้นกไม่กัดมา
ก็ฝึกทุกวันก็คือให้เล่นกับลูกค้าเรื่อยๆแล้วก็สลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนตัวนู้นเปลี่ยนตัวนี้
ซึ่งใช้เวลาฝึกอยู่นานนี่ก็คือนกทุกตัวเนี่ยคุณเลี้ยงมากับ
ใช่ครับ อ้าวโอเคโอเค
กับตัวโอเคโอเค
โอเค โอเคโอเคโอเค
เออ เลี้ยงเลี้ยงมาโดยโดยมือตัวเอง
ถูกต้องครับ
ทั้งหมดเลย
ลูกป้อนผมเป็นคนป้อนเองหมดเลยทุกตัว
โอ้นี่ลูกลูกป้อนของเนสหมดเลย
ใช่ครับ
คือทุกตัวแต่ว่าแต่ว่าคุณก็เลี้ยงแค่เฉพาะเอ่อพาราคีเหรอ
ใช่ครับ
เนี่ย
มองมองครับมองมองที่อยู่คุณไหล
มองพารา นี่คือมอง
ใช่ครับที่มองใช่ครับมองครับมองที่แปลว่าพระเนี่ยครับหัวโล้นๆเนี่ยครับ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอย่าดิเพราะว่าเพราะ
ชอบเล็มหูมันชอบเล็มหู
ไม่ ตอนเนี้ยมองอ่ะมองอ่ะไม่ค่อยดีนะมองอ่ะ <laughs> ใครออกจากมองมานี่เดือดร้อนทุกคนเลยไม่อยากจะเล่นกับมองเท่าไหร่
โอเคครับ
นี่ลูกป้อนของคุณหมดเลยซึ่งก็ไม่ได้มีแค่ชนิดนี้ชนิดเดียวถูกไหม
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
มีอะไรบ้าง
ก็มีมองและมีเอ่อ cockatiel มีกระตั้วมี blackhead kite ครับ
อ่าเนี่ยพวกเนี้ย
ก็กรีนชีค crimson ซันคอนูอะไรแบบ
มีกิมจิด้วยเหรอ
ไม่มีครับ
<laughs> กิมชิอ่า
กิมชีครับ
ก็จะมีข้างนอกด้วยข้างในด้วย
ใช่ครับ
ที่ร้านมีอะไรขายบ้างที่เนี่ยเอาที่คาเฟ่นี้ก่อน
ขายเลยนะครับจริงๆแล้วมันไม่เชิงว่าเป็นขายครับก็จะเป็นแพ็กเกจค่าเข้าท่านละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับจะได้น้ำหนึ่งแก้วได้อาหารไว้ป้อนสัตว์ได้ถ่ายรูปโพลารอยด์หนึ่งรูปกลับบ้านไปด้วยครับ
หมายความว่าสามร้อยห้าสิบบาทนี่คุณให้นูทรีเบิร์ดเลยเหรอ
ดิ อันนั้นต้องไปขอคุณวิลลี่อีกทีหนึ่ง
อ๋ออันนั้นของผมอันนี้ของผม <laughs> อันนี้คืออาหารนกที่เรียกได้ว่าดีมากๆเหมาะกับการให้กับนกที่แบบว่าเขาเรียกว่านก
ใช่ครับ
working working bird
อ่า
นกทำงาน
นกทำงานฮะนก
นกทำงานนะฮะ
ถ้ามันจะมีสุขภาพดีก็ต้องมีอาหารที่ดีด้วยครับ
ถูกเฮ้ยเนี่ยเข้าตรงเนี้ยไม่ใช่คนบีบสกิปเขาบอกว่าให้เข้าตอนท้ายๆไม่เหรอ
ผมก็ไม่ได้ฟังเหมือนกัน
อ๋อไม่ได้ฟังเหมือนกันใช่ไหมอ่ะกิจกรรมที่ที่ที่คาเฟ่นก Happy Birthday เนี่ย
ครับ
Happy Birthday ของคุณมีอะไรบ้างนะจ่ายค่าเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ได้นานแค่ไหนหรือว่าเล่นเลย
ตลอดทั้งวันเลยตลอดทั้งวันเลยครับไม่มีไม่ได้จำกัดเวลาครับ ก็มาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจะออกหนึ่งทุ่มก็ได้ครับ
แล้วแต่คุณเลย
แล้วแต่คุณเลยครับถ้า
เพราะฉะนั้นก็มาแล้วก็ก็ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะได้อะไรเพิ่มก็ซื้อเพิ่มได้ไหม
ซื้อเหรอครับจริงๆแล้ว
อย่างเช่นสมมุติอยากกินกาแฟอยากจะทำอะไรต่ออะไรเนี่ยมันหรือว่าให้เด็กวิ่งไปซื้อให้ หรือเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งเดินออกไปที่ Starbucks ปากซอยกินกาแฟเสร็จกลับมาเล่นต่อได้เปล่าอย่างนั้นอ่ะ
ก็ได้ครับได้ครับแต่จริง
คุณใจดีเกินไปคุณทำธุรกิจยังไงเน็ต
ๆผมอยากให้ อยากให้คนอ่ะได้รู้ว่าเอ้ยนกอ่ะมันก็สามารถเล่นได้เหมือนหมาแมวครับ
อ่า
ใช่ครับอยาก
ซึ่งซึ่งเล่นได้เนี่ยคนส่วนใหญ่เขาเล่นกับนกหรือเขาถ่ายรูป
ผมเห็นส่วนใหญ่นะครับที่อยากโอ้ยถือกล้องโปรมาเลยถ่ายจะถ่ายรูปแน่นอนเลยสรุปไม่ได้ถ่ายครับ
เล่น
โดนนกลุมก่อน
โดนเออนกก็จะมานะ
ใช่ครับไม่รู้ว่าคนเล่นนกหรือว่านกเล่นคนนะครับโดนลุมอย่างเดียวเลย
เออ เป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆเด็กก็มาได้
เด็กก็มาได้ครับเด็กต่ำกว่าร้อยเซนเข้าฟรีครับ
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วคุณมั่นใจในความปลอดภัย
ถูกต้องครับมั่นใจเลยครับ
เพราะว่านกของคุณทุกตัว happy หมด
ใช่ครับชื่อตรง
happy
ตามชื่อเลยครับ Happy Birthday
กิจกรรมที่ที่เราสามารถทำได้คือข้างในก็ได้ข้างนอกก็ได้หรือว่าปกติจะอยู่ข้างนอกกัน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซนที่เป็นเอ่อในแอร์ก็จะจะมีนกอยู่ที่ที่เห็นนะครับก็ตามสายพันธุ์ที่พูดแล้วก็ข้างนอกก็จะมีเป็ด มีไก่แล้วก็มีกระต่ายครับแล้วก็ในกรงก็ไปอีกทีก็คือในกรงก็มีนกเช่นกันครับ
เล่าความความประสงค์แรกของคุณก่อนแล้วก็สุดท้ายมันต้องถูกปรับเปลี่ยนมาเพราะว่าวันนี้ผมชวนเนสซี่มาพร้อมกับแจ็คกี้แต่ไม่รู้ว่าเนสซี่กับแจ็คกี้จะได้มาเล่นกับนกอื่นๆหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีเรื่องของโรคระหว่างกันอยู่แล้วตอนแรกคุณก็คุณก็อยากจะให้คนพานกมาเที่ยวใช่ไหม
ครับ อ๋อ โอเค ถูก ใช่ ถูกต้องครับจริงๆแล้วอ่ะ ตามประสงค์เลยครับอยากให้คนน่ะในกลุ่มคนที่เลี้ยงนกด้วยกันครับมาได้พบปะพูดคุยเหมือนมาบ้านเพื่อนเนี่ยครับคนเลี้ยงนกด้วยกันอ่ะเขาก็มีความเข้าใจอยู่แล้วล่ะเรื่องโรคติดต่อระหว่างนกด้วยกัน
ครับ ครับ
แต่คนที่ คนที่ไม่ได้เลี้ยงก็เขาก็จะดราม่าว่ามันเป็นเชื้อโรคติดต่อมันไม่สะอาดมันนู่นมันนี่มันนั่น
อ่า
ผมก็เลย ยกเลิกไปก่อน
ยกเลิกไปก่อน
ยกเลิกไปก่อนจริงๆมีมีคนที่พานกมาแล้วครับ
ซึ่งซึ่งมันมีความเสี่ยงไหมอ่ะ
ไม่เสี่ยงเลยไม่เสี่ยงเลยครับถ้าเอ่อทำตามถูกต้องทุกอย่างก็มีใบตรวจโรคมีสายคล้องมีบล็อกให้เขาอยู่หรือมีคอนให้เขายืนอยู่ข้างนอกก็ได้เช่นกัน
คราวนี้ในอนาคตมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับที่จะมีสมาชิกหลายต่อหลายคนที่พานกมาเจอกันวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็แบบอ่ะเนี่ยผมมีใบตรวจโรคหรือแขวนมาตรวจมาเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยได้ไหม
ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับเพราะจริงๆแล้วผมอะก็ป้องกันในระดับหนึ่งก็มีน้ำยา เอฟ สิบ ที่ใช้เกี่ยวกับสัตว์ครับ
ครับ
ก็คอยป้องกันอยู่แล้วป้องกันลูกลูกเราอยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าอย่างนี้ถ้าเป็นนกปากขอกันมาหมดเลย
ครับ
ยิ่งความเสี่ยงน้อยถูกไหม
ถูกต้องครับใช่ครับ
นี่ข้างในนะฮะถ้าใครเป็นคนขี้ร้อนก็อยู่ตรงนี้ยังมีอีกหลายโซนฮะข้างนอกนี่จะมีทั้งไก่
ใช่ครับมีไก่มีเป็ดแล้วก็มีกระต่ายครับ
มีไก่มีเป็ดมีกระต่ายไปดูบรรยากาศข้างนอกกันครับบรรยากาศดีมากๆเชิญตามผมมาทางนี้ อ่ะเราออกมาที่สวนแล้วนะคุณเนสครับ
ครับครับผม
พอเราทะลุออกมาตรงนี้ปุ๊บนี่ก็จะได้เห็นเลยว่าอ๋อนี่คุณทำกรงไว้เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องเลยครับ
นะฮะอันนี้ลูกผมชอบมาก ชอบชอบที่ Safari World ที่มันมีเยอะๆอ่ะใช่ไหม
อ๋อซันคอนัวใช่ครับที่
ใช่แล้วเกาะไว้ทำไมถึงทำกรง
ก็ อยากแยกก่อนครับว่าข้างตรงเนี้ยจะมีพวกนกที่เป็นสายพันธุ์เล็กๆอะครับที่เป็นกระจอกชวาเอ่อมีฟินช์อะไรพวกเนี้ยครับที่เป็นนกเล็กๆใช่ครับจะอยู่จะอยู่ในนี้ครับ
ครับ นี่คุณคุณเลี้ยงรวมกันหมดเลยเหรอ อ๋อเหรอ
ใช่ครับแล้วก็ซันคอนัวด้วยครับ
เขาไม่กัดกันเขาไม่ทะเลาะ
ไม่กัดเลยไม่กัดเลยครับ
เฮ้ยดีมากเลยอ่ะเป็นเป็นอะไรที่แบบว่าคือถ้าถ้าคิดว่าเลี้ยงวาไรตี้รวมได้เนี่ยมันก็มีความเพลินนะถึงว่าดิผมก็เอ๊ะทำไมคุณมีนกหลายหลากชนิดจังเลยมันไม่ต้องแยกกันด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ เขา ไม่แยกครับ
สำหรับใครที่มาเที่ยวนี่ก็เข้าไปข้างในได้
ถูกต้องครับอันนี้ก็จะเป็นประตูเอ่อห้อง safety อีกนิดนึงครับ
อ๋อเราจะเข้าสองคนเข้ามารวมกันก่อนอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ปิด แล้วก็เปิดเพื่อจะได้ไม่มีการหลุด
ถูกต้องครับ
นี่คือ ลูกป้อนทั้งหมดของคุณ
ที่เป็นนกสายพันธุ์ที่ปากขอนะครับปากขอถ้าเป็นนกเล็กๆเอ่อ เลิฟเบิร์ดเอ่อเลิฟเบิร์ด
ไอ้พวกฟินพวกอะไรพวกนี้เขาเลี้ยงเอง
เอ่อใช่เลิฟ เลี้ยงเองครับเลี้ยงเองเลยให้เขาเลี้ยง
แล้วเขาเชื่องไหม
อืมไม่เชื่องครับตามนั้นเลยฮะ ถ้าลูกป้อนเราอะไม่ถึง
ไม่แต่ว่า แต่ว่าบางคนผมเห็นไปงานนกที่ปล่อยฟรีอ่ะ
ครับ
โคตรเท่เลยนะมันมีฟินอยู่
ครับ
อะไรนะนกนกฟินชวาเหรอตัวเล็กๆอยู่ตัวนึงเกาะไปไหนอยู่กับตัวตลอดเลยก็แปลว่าทำได้ให้ให้เชื่องได้
อ๋อ ทำได้ทำได้เลยครับหงส์หยกก็ทำได้ครับหงส์หยกก็ฉลาดเช่นกัน
ก็สามารถที่จะเป็นนกเลี้ยงได้หมดเลย
ถูกต้องครับแต่ว่าต้องเลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนเลยนะครับ
นะแล้วแต่มันสวยจริง
แค่นั้นเลย ใช่ครับ
มันสวยจริงดูดูจากคุณภาพรู้เลยว่าสุขภาพ นกเนี่ย
ครับ
มันจะดูออกจากตัวมันได้จริงๆได้อาหารที่ดีใช่ไหมต้องขอบอกเลยว่าอาหารเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับแล้วก็คุณให้อาหารหลายหลากไหม
ใช่ครับเพราะได้อาหารที่ดีครับ ถูกต้องครับ หลากครับหลากเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆคนมีความเข้าใจว่านกเนี่ยมันกินแค่เม็ดทานตะวันอย่างเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ
โอ้ย <laughs> ไม่จริงไม่ใช่ครับไม่ใช่เลยเป็นขนมครับทะไม่ทานมันคือขนมมากกว่า
ไม่ใช่ เป็นขนมซะมากกว่า
ใช่ครับ
นะฮะ ฝั่งนู้นมีอะไรฝั่งนู้นแยกชนิดป่ะ
ฝั่งนู้นก็เป็น จริงๆเราตั้งใจให้ซันคอนัวอยู่โซนนู้น
ครับ
แล้วนกเล็กๆเลยจะอยู่โซนนี้ทีนี้มันพวกมันฉลาดครับมันสามารถลอดได้หมด
อืม คือใช่เพราะว่าตอนแรกคุณก็เก็บไว้ว่าให้สัตว์เล็กอยู่ตรงนี้
ถูกต้องครับ
คุณลงทุนขนาดยิงฟงยิงโฟมอะไรไม่ให้มันออกไปได้ทุกอย่างถูกไหม
ถูกต้องเออไอยิงโฟมเพื่อกันงูครับ
อ๋อคือคือจริงๆแล้วมันก็มีเซตวิธีการกันงู
กันงู ครับกันงูทั้ง
เพราะต้องต้องรูเล็กเหมือนกัน
ถูกต้องครับไอ้งูบางทีอ่าเข้ามาได้มันกินนะแต่มันออกไม่ได้ มีเคยเคยมีครับไม่งั้นไม่มีตะข่ายไอ้เล็กๆแบบนี้ออกมาครับ
อ๋อ คือตอนแรกคุณยิงเป็นสีขาวเหล็กอย่างนี้คิดว่าเอาอยู่
เอาใช่ครับ
แล้วก็มีงูเข้ามาได้
ถูกต้องเลยฮะ
ก็เลยต้องกลายเป็นมีอันเล็กกว่านั้นอีก
ใช่เลยครับ
โอ้โหก็ก็มีความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ฝั่งนู้นมีนกหงส์หยกมีอะไรด้วยเฮ้ยแล้วนกกระจอกมันเข้ามาได้ไงอ่ะ
ใช่ครับ มันหารูมาได้ครับมันจะชอบอยู่ ตามมุมเล็กๆเนี่ยครับข้างล่างเนี่ยครับมุมพื้นมันก็เดินเข้ามา
มุมพื้นนั่นใช่ไหม แล้วนกคุ้มนี่คือนกอะไรอ่ะ
เป็นกลุ่มพันธุ์นกกระทาครับ
เป็นนกกระทา
ก็จะมันเล็กกว่านกกระทา ก็อารมณ์เหมือนไก่
อ่า มันจริงๆมันอยู่ในเมืองไทยหรือว่ามันเป็นคุ้มต่างประเทศหรือ
คุ้มต่างประเทศครับ
อ๋อเป็นคุ้มต่างประเทศ
ใช่ครับแต่เขาก็
จริงๆเมืองไทยมันก็มีนกคุ้มใช่ไหม
มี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 ครับมีครับ
ผมก็เคยเหมือนกันนะฮะ
ใช่ฮะ
นะไอ้นกในห้องกับนกในกรงมันต่างกันยังไง
ต่างกันที่สายพันธุ์แล้วก็ขนาด
คุณแยกให้มันอยู่คือตรงนู้นรักมากตรงนี้รักน้อยลงหรือยังไง
ไม่ไม่ไม่หลักหลักเท่ากันครับเพราะว่า
นี่ต้องอย่างนี้
เพราะว่าพวกซันคอนัวผมก็เลี้ยงลูกป้อนเหมือนกัน
นี่ไอ้ไอ้นี่เมื่อคืนดู Netflix เหนื่อยเหรอหรืออะไรฮะ
หนีเที่ยวมา
หลับ มีหนีเที่ยวเหรอพอพอพอกงอยู่แถวทองหล่อเอกมัยนี่ โอ้ยโอ้ยไม่ไหวกลางวันบ่ายๆ
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆเพลินมากนะ
สู้แสงไม่ไหว
เพลินมากนะมามาอย่างนี้พาครอบครัวมาพาลูกมาเที่ยวสนุกเลยอ่ะ
อยู่ได้ทั้งวันเลยครับ
อยู่ได้ทั้งวัน
ถูกต้องครับ
เขาทำเป็นกะเฉพาะของเขา <laughs> หรือว่าหรือว่าหรือว่าดูอาการว่า
ดูอาการดูอาการครับ
นกของคุณเลี้ยงมาเนี่ยถ้าหลุดออกไปรอดไหม แล้วมันก็ไถลงไปกับดินนะนั่นน่ะนกคุ้มอ่ะ
จริงๆมันมีไข่ด้วยนะครับ
มีไข่ด้วยอ่ะอยู่ในอยู่ใน
อันนี้นี่นี่พูดถึงก็มีเลย